สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาไปเที่ยวงานวัดหลวงพ่อโตกันนะคะ มาเดิมที่เก่าลัดเลยนะคะ จะมีเก่าลัดจีนแล้วก็เกาลัดญี่ปุ่นเราก็ซื้อมาเลยเกาลัดญี่ปุ่น มาลองแกะชิมกันเลย รสชาติหวานมันอร่อยดีนะคะ เดินเที่ยวต่อถัดไปก็จะเจอชูชินะคะ น่ากินมากๆเลย ขนมครกญี่ปุ่นนะคะ ทอดใหม่ๆร้อนๆเลย มีขายน้ำตาลไข่เค็มด้วยนะคะ น้ำปั่นก็มีน้ำมะพร้าวก็มีค่ะ ขนมเบื้องมีหลายร้านมากๆเลยนะคะ หวานๆอร่อยมากเลยค่ะ โรตีกรอบก็มีค่ะ ขนมขบเคี้ยวต่างๆก็มีเยอะนะคะ สายไหมเลือกกินได้ตามสบายเลย ผลไม้มะม่วง เฟรนช์ฟรายใส่ชีสฟินสุดๆเลย นกกระทาหันปรุงรสสุดเด็ดก็มีนะคะ หมุนติ้ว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 เลย ใครไปเดินเที่ยวอยากกินที่งานก็เดิน ไปทานอาหารได้นะคะ ข้าวขาหมูก็มี ขาใหญ่ๆเลย น่ากินมาก ก๋วยเตี๋ยวก็มี มีหลากหลายเมนูให้รับประทานเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ขนมจีนน้ำยาก็มีหลายร้านเลยนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตเลย ผัดไทยหอยทอดก็เช่นกัน ทอดกรอบๆหอมๆน่ากินมาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจนะคะ พันๆนะคะ หมึกย่างก็จะมีหลายร้านเลยนะคะ บรรยากาศก็คนไม่ได้เยอะนะคะ มีปลาหวานแล้วก็ข้าวเกรียบปลาด้วยนะคะ เขาบอกว่าเป็นปลาจากปัตตานีเลยนะคะ ซื้อมาลองกินก็อร่อยดีนะคะ กรอบๆแล้วก็รสชาติดีค่ะ ร้านนี้ถือว่าอร่อยนะคะ ถูกใจเลย จะมีแคบหมูน้ำพริกหนุ่มอะไรขายด้วยนะคะ ข้าวหลามช็อตก็มีเยอะเลยหลายร้านเลย นี่ไงเราบอกแล้วเป็น signature ก็เลยซื้อมากินซะเลยนะคะ ครีมหวานแน่นมากเลย ซื้อมากินที่บ้านก็จะออกเละๆหน่อยนะคะ แต่โดยรวมก็คือสดชื่นดีนะคะ เนี่ยที่ร้านน่ะสวยเลย อันนี้ก็น่ากินนะคะ ไข่นกกระทาก็มี ปลาไข่ทอดไส้กรอกอีสานทอดก็มีเยอะเลยนะคะ ขิงดอง อันนี้เราซื้อมานะคะ ไข่ปลาหมึกทอด น้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะคะ กินแล้วสดชื่นดีเหมือนกันค่ะ อร่อยอร่อย ขนมครกร้านนี้คนรอคิวยาวมากเลยนะคะ ขนมอันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ ชูโรโกมาไก มีเมนูยำอาหารทะเลสดๆเยอะเลยนะคะ น่ากินน่ากิน ผลไม้ก็มีหลากหลายเลย สายเนื้ออันนี้ก็น่ากินนะคะ เป็นเนื้อ แช่กับน้ำซอสสูตรเข้มข้น แมลงทอดก็มีนะคะ แมลงทอด ไก่ย่างสุดเด็ดมีหลายร้านเลยนะคะ มาเลือกได้เลยน่ากินทั้งนั้นเลย เนื้อไก่จุยซี่มากๆ ร้านนี้ขายไมโล มีขนมปุ้งเหน่งอยู่ข้างๆด้วยน่ากินมากเลย ร้านเก่ารัดก็มีหลายร้านนะคะ ร้านนี้ขายปลาหมึกย่างนะคะ ปลาหมึกที่มันแห้งๆ แล้วก็รีดแบนๆ ขายของดองก็มีร้านขายของดองเยอะเลยเหมือนกันนะคะ นี่ไงร้านแมลงทอดก็มีหลายร้านเลย ใครชอบกินก็มาอุดหนุนได้นะคะ ยำปูม้า ลูกชิ้นหมูแท้ชุบทอดนะคะ อันนี้เราจะเห็นกันบ่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีหลายร้านแล้วนะคะ มีแค่ร้านนี้ร้านเดียวเท่าที่เห็นนะคะ ใครยังอินเทรนด์ลิซ่าอยู่ก็จัดเลยค่ะ
จะไหว้องค์ขอพรให้ท่านเมตตา
ข้าวหลามช็อตมีหลายร้านเหมือนกันนะคะ หน้าข้าวหลามกะทิแตกมันน่ากิน อันนี้ร้านแม่เล็กแปดริ้วนะคะ ขายหมูหวานเนื้อหวานนะคะ สามารถเก็บไว้กินได้นานไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ เราเลยจัดมาสักหนึ่งกล่อง ชิ้นใหญ่ดีนะคะ ชิมดูก็จะหวานๆเหมือนหมูหวานทั่วไปเลยนะคะ ถ้ากินกับข้าวเหนียวร้อนๆน่าจะอร่อย อันนี้เป็นร้านเฉาก๊วยนะคะ อันนี้เมนูยำ มีสาหร่ายพวงองุ่นจำหน่ายด้วยนะคะ
ใครที่ศรัทธา
แล้วก็จะมีร้านของโปรดหมึกไข่ทอดอีกแล้วนะคะ ไส้กรอกอีสานก็มีเยอะเลย
เขาอุทิศ
ปลาหมึกย่างก็มีหลายร้านเลย เราต้องดูที่น้ำจิ้ม ตัวใหญ่น่ากินมากๆเลยนะคะ มีไส้ทอดด้วย ไส้อ่อน หมูหวานแบบที่เราคุ้นชินก็มีนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆน่าจะอร่อยน่าดู ร้านน้องอิงนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลา น่าจะเป็นลูกชิ้นปลาที่น่าอร่อยนะคะ เพราะว่าน่าจะมีส่วนผสมของเนื้อปลาเยอะ
การค้าเจริญรุ่งเรือง
อันนี้น่าจะเป็นขนมเบื้องยวนนะคะ สีเหลืองทองน่ากินมากๆเลย ร้านนี้เพิ่งเคยเห็นเป็นยำเกาหลีนะคะ ก็จะมียำของสดต่างๆ ไม่กินดิบเราก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆเลย น่ากินไหม ร้านนี้ King Octopus นะคะ ขายปลาหมึกนะคะ เหมือนจะเป็นร้านดังด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนดังไปกินเยอะนะคะ ก็เลยซื้อมาลองชิมสักหนึ่งอัน แต่ตอนซื้อเขาไม่มีไซส์เล็กเราก็เลยซื้อไซส์กลางมาค่ะ ปลาหมึกก็ออกมาเป็นตัวๆนั่นนะคะ น่ารักเชียว รสชาติก็อร่อยดีค่ะ ออกเปรี้ยวๆเหมือนหมึกไข่เลยค่ะ แต่ว่าจะมีรสของมะนาวมากกว่านะคะ
ความทุกข์
นี่เขาไปออกรายการดังด้วย ร้านนี้ขายกะละแมค่ะ
มีราศี
ร้านนี้เป็นร้านดังเหมือนกันนะคะ คนซื้อเยอะมากเลย เช่นเคยเราก็ซื้อมาเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดสามรสชาติไม่รู้รสชาติอะไรบ้างนะคะ จะมีสีดำๆ สีครีมอ่อนๆเมื่อกี้ แล้วก็สีเขียวๆนะคะ ซื้อมาสามห่อร้อยนะคะ รสชาติละมุนดีค่ะ หอมอร่อยดีค่ะ ดีใจที่ซื้อมา ร้านนี้ก็มีขายของหลายอย่างนะคะ หม้อกงหม้อแกง แล้วก็ลูกองลูกอมที่เราเคยกินตอนเด็กๆ ถัดมาก็จะเป็นร้านของเชื่อม ร้านน้ำปั่นก็จะมีเยอะเลยนะคะ ที่เป็นโหลๆสตรอเบอรี่แบบนี้น่ากิน อันนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะ ขนมปาจี ขนมโบราณค่ะ จะมีแป้งห่อด้วยไส้มะพร้าวที่เขาทำเป็นไส้อะนะคะ ราดด้วยน้ำกะทิ แล้วก็ลองชิมดู มันจะหวานหวานมันๆ รสชาติกลมกล่อมดีมากเลยค่ะ แต่ถ้ากินเยอะก็อิ่มได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีแป้งอยู่ข้างนอก ร้านของทอดทั่วๆไปก็มีนะคะ ร้านพวกพายก็ยังมีนะคะ อันนี้ขนมบ้าบินเราก็ซื้อมากินกล่องหนึ่งกล่องละยี่สิบบาท รู้สึกว่าจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะคะ มีความหวานความขมแล้วก็ความที่จะเหนียวหน่อยนะคะ อันนี้เป็นไดฟูกุนะคะ ไส้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากๆเลย แต่เราเลือกเป็นชิ้นละสิบบาทนะคะ ประหยัดงบ ลองชิมกันเลยไส้สตรอเบอรี่ รสชาติของไส้คล้ายๆไส้พายสับปะรดนะคะ แต่ว่าเป็นไส้พายสตรอเบอรี่แทน หวานๆดีค่ะ แน่นอนร้านยำร้านของแซ่บก็จะเยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องกลับแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ส่วนจะไหว้หลวงพ่อโต